สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมของวันที่ห้าและผลสรุปของวันที่สี่นะคะ ฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเพียรนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับวันที่ห้านะคะ เข้าหรือหลุดนะคะ ก็ไปชมพร้อมๆกันนะคะ นี่นะคะสำหรับวันที่สี่นะคะ พี่น้องจ๋า รอบแรกนะคะไม่เข้าเนาะ รอบเฉพาะกิจไม่เข้านะคะ รอบปกติไม่เข้านะอ่ารอบพิเศษไม่เข้านะคะ เข้ารอบอ่าพิเศษนะคะ ไอ้เข้ารอบปกตินะคะ พูดผิดพูดถูก ขอโทษขออภัยนะคะ รอบปกติสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ พี่น้องจ๋าตัวที่แอดชอบเนาะ หนึ่งสี่แอดได้ตัวกลับนะคะ วิ่งรูดฟันที่หนึ่งนะคะ นอกนั้นไม่เข้านะคะ มาเม็ดเดียวจริงๆนะคะ วันนี้เนาะ ก็สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามทุกรอบนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่สี่นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่สี่นะคะ ต่อนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับวันที่ ห้านะคะแอดให้เด่นนะคะพี่น้อง เด่นศูนย์นะคะ วิ่งรูดฟันที่ศูนย์นะคะ พี่น้องเม็ดเดียวมีความเสี่ยงสูงนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ พี่น้องจ๋ารับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้อง ก็ขอให้เลือกตัวถูกนะคะ พี่น้องจ๋าสูตรนี้นะคะได้มาจากการคำนวณนะคะ ตามกำลังรายวันนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ ก็ขอให้มาตั้งแต่รอบแรกๆนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้านะคะ ห้าคู่เนาะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่ว่ากันนะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบก็ ขอกำลังใจนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ